ทุกคนครับวันนี้อาจารย์พามาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเสืองวดที่แล้วให้โชคกับสมาชิกเนาะ46 ตรงๆ ไม่ต้องกลับ
ทั้งเลขคู่เลขปิงปองก็มี 46 นะครับแล้วผมก็บอกว่างวดที่แล้ว 4 มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์จะมาขอโชคขอลาภของหวยรัฐบาลไทยนะครับประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะครับศาลเจ้าพ่อเสือนะครับให้โชคมาแล้ว 4 งวดติดงวดที่แล้วเข้า 46 ตรงๆเลยนะครับถ้า 1 มาเหรอ ผมว่าถ้า 1 มาเนี่ยมา 16 17 18 ถ้า 1 มานะ ถ้า 0 มา 04 05 06 07 08 นะครับถ้าชอบนะทุกคนครับเพราะว่าตอนนี้
ทุกคน 6
เฮ้ย65 อีกอะเลขสุดท้ายคือเลข 1 งวดนี้นะครับอาจารย์มั่นใจครับว่าศาลเจ้าพ่อเสือนะครับจะให้โชคให้ลาภกับสมาชิกอีกอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นใครเป็นคนใหม่นะครับที่ดูคลิปในวันนี้ฝากกดติดตามนะครับเพจอาจารย์วสักเล็กกดนี่อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับในช่อง YouTube นะครับกด Subscribe นะครับนะในช่องล่าเลขเด็ดนะครับนะวันนี้เวลาไปสมควรแล้วนะครับขอทุกท่านนะครับโชคดีร่ำรวยได้ถูกหวยปลดหนี้ปลดสินไปพร้อมๆกันครับคุณมากครับสวัสดีครับ